<laughs> ไอ้ตูนี่ คุณน่าคุณดิ ไออ่อน อ่อน <laughs> บินคิดว่าตัวเองบินเก่งนะโอ้บินพอบินสามล้อได้ทีหนึ่งคุยมั้งทั้งปีทั้งชาตินะ นี่ช่างตู่เรานี่ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ทุยนะครับ มาจากแปดริ้วนะ มาเพราะว่าอาจารย์แล้วได้พาเพื่อนผมไปบินบ้างยัง
ยังไม่ไปเลยครับเจอกันที่เจอครับ
ผมตั้งใจนะว่าอยากชวนเขาไปโคกหนองนามากเลย แต่โปรแกรมโอ้โห เสียตั้งใจไว้ว่าจะชวนเขาไปโคกหนองนา แต่ว่าตอนนี้ชินโจ โอ้โหนี่ก็ยินดีต้อนรับครูอำนาจแพรหมอนะครับมา น่ารักมากอันนี้คุณนาย
สวัสดีค่ะ
มามานานเนี่ยครับเนี่ย
อ่ามาตั้งแต่เมื่อวันที่สี่
สี่เดือนนี้นะ
สี่
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะ
ค่ะ
มาเกือบเดือนแล้วครับ
เดือนแล้วเดี๋ยววันที่หกก็กลับแล้ว
วันที่หกกลับ
จะกลับออสเตรเลีย
ก็อีก ก็วันนี้ยี่สิบแปดเหลืออีกหลายวัน แล้วพี่ทุยกับภูมินาถตั้งใจจะพาเพื่อนไปขึ้นสามล้อ เขาเอาเครื่องมาด้วยปะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
ไม่เอามาเขาคงเบื่อแล้วนะมาเที่ยวนั้นเขาบินนานอยู่เนาะ
ไม่คราวที่แล้วเอามาแล้วเขาเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องเพราะมันมีกลิ่นน้ำมันเขาก็เลยไม่ได้เอามาเลย
อ๋อก็ไม่ให้ขึ้นเครื่อง
อืม
เอาแล้วเขาไม่ล้างเหรอ
เขาล้างนะเขาบอกเขาล้างมาแล้วไอ้แท้งก็แท้งใหม่ด้วยยังไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรแต่
อ๋อครับ
เขาบอกมันได้กลิ่นเขาก็เลยไม่ให้เอาขึ้น
อันนี้คุณแม่หนูหรือใครครับ
น้องสาวค่ะน้องโบ
ผมไปเที่ยวนั้นไม่เจอเนาะ
อ๋อไม่ได้เจอไม่เจอ
น้องสาว
นั้นเจอพี่สาวพี่ตุ้ย
อันนี้
เป็นแม่ของอั้น
น้องแท้ๆหรือลูกพี่ลูกน้อง
น้องแท้ๆค่ะ
ครับ น้องแท้ๆเลยเหรอ
น้องแท้ๆเลยไม่เห็นเหรอ
อ๋อจริงๆป่ะน้องแท้ๆป่ะ อันนี้ก็เฮีย เฮียไปที่เละนึกถึงอาจารย์สอนป่ะเฮีย นึกถึงอาจารย์สอนป่ะ จำอาจารย์สอนได้ป่ะ
แปลให้แม่ฟังก็ได้
มามาเที่ยวนี้เฮียหมาก็ไปแล้วเนาะ เพราะ อยู่เขารู้ไหมว่าเฮียหมาตาย
มารู้ค่ะ
อยู่อืม โจถามเขาดิเปิดเลยลูกเปิดเลยเขารู้ไหมว่าเฮียหมาเสียชีวิต My dog
ไม่ด็อก
มา my my dog รถเขาชื่อ my dog อ่าเย่
Do you know เฮียหมา is dead?
Who's dead?
เฮียหมา my dog Paramotor
เขาเขาเรียกเฮียหมาว่า
มิสเตอร์ด็อก
อ่า Mister Dog อ๋อไม่ใช่ my dog โอเค
I knew that from uh, when he passed away, cancer.
เย่ ค่ะเขาบอกเขารู้เขา
อืม
เป็น cancer ใช่ไหม
Yeah, very sad.
อื ม
I saw he lost a lot of weight.
ค่ะ เขาบอกเขาดูดูเห็นว่าแบบ
วันนี้ อ๋ออ๋อ
ผอมผอมลง
เขาเรียกว่า Mister Dog
อ๋ออ๋อเขา ผมนึกว่าเขาไม่รู้ Mister Dog อ่า my dog ถ้า ผมเคยเรียกเขาต้องเรียกเขาเฮียหมานะครับ มีเพื่อนผมมันคนชื่อโอกมลน่ะ ไปเรียกเฮียสุนัขแกโกรธมากเลย อย่าไปเรียกแกเฮียสุนัขนะบอกบอกบอกพูดภาษาอังกฤษบอกเพื่อนหน่อย
He said
อ่า yeah
he's got a friend you have to call him here dog. It's okay.
yeah
Don't call him here สุนัข
yeah
He's not happy.
อืม
สุนัข in Thai is mean dog.
ไม่น่ารัก ถ้าเฮียสุนัขไม่น่ารัก แต่เฮียหมาน่ารัก เพื่อนบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่กล้าเรียกเฮียหมาไปเรียกเฮียสุนัขไม่ได้ you know you you know ไอโจอธิบายดิอ่าอธิบาย
เขาอธิบายไปแล้ว
แม่โจอธิบายบาง
ไม่เอา
อยากให้โจพูดภาษาอังกฤษอ่า มิสเตอร์เพื่อ my friend speak English อ่าพูดถึงชีวิตอ่าบอกให้เขาจะเอายังไงต่อระหว่างเรียนกับทางเรียบมอเตอร์คอร์สกับอ่า
เดี๋ยวเลย
racing นะ speak
ให้แม่เลยนะเนี่ย อ๋อ แม่ก็ชอบกิน
ให้ให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับจินโจหน่อย
He want he want you to talk to Shinjo about what he gonna do after the motocross or
Yeah, I have been actually.
what next.
เนี่ย เฮีย
Okay, talk to him.
So when when will you start racing with uh, road bike?
อืม อืม
Uh, I think uh this is uh next month at seven เอ้ย ten and eleven.
ten and eleven next month
Yes.
in Thailand or Japan?
In Thailand.
Oh, nice. And you're with the Honda team.
Yes.
Nice.
อืม
Nice.
ถ้าถามว่าถามเขาหน่อยดิว่าชินโจอยากมาบินพารามอเตอร์กับเพื่อนผมไหมอยากเล่น ไหม
You want you wanna
อยากเป็นนักบินไหมอะไรประมาณนั้น
you gonna ask him if he wanna be a fly like paramotor pilot.
กลัวกลัว I, I always thought you were going to fly paramotor because I watched you running with the um, skydiving wing when we were at the lake.
Mm-hmm.
You were practicing then.
But I'm scared.
Yeah, you're gonna you're scared.
It's really high.
You can jump higher on your motorbike.
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เคยวางนะขี่ไล่ตามพารา
<laughs> I think motorbike's more dangerous.
อื มเนอะจำได้อ่ะ
ครับ จำได้
ได้ตอนนั้นที่วิ่ง เนอะ
ตอน
ขี่ตาม
ผมประทับใจบอกเขาผมประทับใจ ผมจะคิดถึงเขา
Flying,
เขื่อนป่าสักนะจำได้ไหม
ใช่ใช่
อ่าคุณผู้หญิง
โจจำได้ไหม
you can't hit anything.
บอกเขาว่าผมประทับ ใจนั่นแหละอ่า
But when you're riding, hit the ground, hit the rider, hit
ที่พาพี่ชายไปด้วยที่ไปนั่นน่ะเขื่อนป่าสักกับครูอำนาจ
เขื่อนป่าสัก yeah.
กับน้องวิวไปด้วยที่ว่าเราไปบินบางคนนอนอยู่ไม่ตื่นแล้วเราก็บินมากวนเขาอะไรเงี้ย แล้วก็พูด
He said he said he's very happy,
อืมมันประทับใจมาก
very like you know happy about that day when we go and fly at the เขื่อนป่าสัก
เนี่ย อืม อืม
the dam.
Oh, Pasak Dam,
อืม
Yeah.
yeah, yeah. I love that dam.
นะเขาเขาบอกเขารักที่นู่น
อ่ามันเป็นเวลาที่แสนสั้นแต่มันมีความสุขมาก
ใช่
แล้วเราไปช่วงรถติดเมผมจำได้ว่าสิบหกเมษาผมจำได้เลยนะ
สวยนะยากอะ
ครับ
Remember the date.
แล้วพี่ไปสนิทกับเฮียสอดมากพี่อะไปไหนพี่เกาะกันกับเฮียสอดสองคนผมจำได้เลยพี่ชายพี่อืมเรามีความรู้สึกที่ดีแต่มาแล้วมาครั้งแรกเราไปร้านนายหมาเนาะไปกินกับนายหมาแล้วนายหมาก็ไม่ทิ้งเราไปแล้วเนาะเราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้แค่ชั่วคราวเพราะชินโจอยากถามว่าคุณอยู่ประเทศอะไร
ชินโจ want to know what which your which country you from?
อยู่ประเทศอะไร อยาก
I already know.
เขา
ไม่ต้องถามเยอะ
But we before we live in Melbourne, in uh, Victoria, which is the south end of Australia.
อ๋อ
But now we moved for three thousand kilometers up to the north end of Australia. Yeah, I'll show you our, our new place.
โชว์
ถามว่าถ้าชินโจไปเนี่ย ไปอยู่ไปอยู่ด้วยได้ไหม ไปอยู่ไปเที่ยวเนี่ยช่วงไปเที่ยวแล้วต้องทำต้องทำวีซ่าเลย หรือพา สปอร์ตอย่างเดียวพอ
Yeah, yeah, we did. We bought uh,
อ่า
ให้ให้เขาพูดพูดพี่
we bought.
ให้เขาพูด
ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษครับ
ฮาน อ่า he want to know if Shinjo wanna go, what kind of visa he
I, I didn't know that we need a visa for Australia, but you said so. So from Thailand might need a tourist visa, I guess.
holiday visa อืม
I, I'm not sure.
เขาเขาบอกเขาไม่แน่ใจอาจจะต้องใช้เป็นแบบ tourist visa อะไรอย่างเงี้ย
This is our
อืมอืม
ค่ะ
You new house.
อืมโอ้โหสวยสวยสวย
that's my friend.
โซลัส อันนี้บ้านใหม่เขานะ
อื
It's about
ม
maybe twenty rai.
อืม
เออยี่สิบไร่
โอ้โห
We have mango tree.
อยู่เขาอยู่ประเทศอะไร
We have a
อยู่ควีนสแลนด์ ค่ะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ควีนสแลนด์แล้ว
freshwater crane.
ประเทศ
Many.
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เอาเอา
ถ้า
How much?
ไม่ไม่ไม่มันผมผมผมบันทึกภาพวีโออยู่ บันทึกประวัติศาสตร์ชีวิตอยู่ ผมรู้แล้วครับ ผมบอกแล้วผมยังไม่ทำร้ายร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็ไม่เคยเข้าใจกันอยู่คบกันมาสิบกว่าปีไม่เคยเข้าใจอะไร
อ๋อไปไปอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะใช่
Nah, for us is twenty-two. Oh,
ค่ะเขาแบบ
ไหมไม่ใช่กลางไอ้นี้เลยลานเลย
เป็นสวนอืมสวนแบบ
twenty-two point four.
เพราะว่าไม่ไม่อยาก
อืม
three hundred
วุ่นวายในเมืองในอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขา
thousand
แต่ชิแต่แต่
ชอบด้วยแบบเขาได้บินขึ้นบินลง
divided by
แต่ชินโจเขาพูดเมื่อกี้บอกว่ามาร์ค
ในในสวนบ้านได้เลย
oh,
มาร์คมีรถตู้ค่ำไหนนอนนั่นจริงไหม
ค่ะค่ะ
ให้เขาพูดภาษาอังกฤษกระโจว่าเขามี
อยู่
อืม อันนี้ถ่ายคนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขากลัวลืมน้องวิวแต่งตัวน่ารักนะวันนี้นะอาจารย์ทุยครับ วันนี้กลับนอนไหนครับ นอนกับตัวครับ อืม
มีเอ่อจิงโจ้อะจิงโจ้มาวิ่งเล่นกระโดดวิ่งเล่น
อืม
เต็มไปหมดเลยในสวน
อืม
เช้าเช้ามาตื่นมาก็ป้อนขนมปังให้กิน
เลี้ยง เลี้ยง
อืม
ไม่เลี้ยงค่ะเขาแบบเป็นจิงโจ้อะเขาคือธรรมดาเขาเป็นสัตว์
so thirteen,
มันมันมาเองเหรอพี่
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเขาเป็นอยู่ในป่าเงี้ยแต่เขาจะมา
อ๋อ
ครับ
รอบบ้านเพราะเราแถบนั้นจิงโจ้เยอะ
ฉัน อ่าถ้าชินโจกับครอบครัวอยากไปเที่ยวไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
ไปไปขึ้นเครื่องลงที่เมืองอะไร
Must be
ค่าเครื่องแพงไหม
เอ่อเครื่องถ้าไปก็จะมี
ถาม speak
This all not
yeah.
อ่า
So that's closer.
หาน
ฮะ
Yeah, that'll be what it is.
ฮานี
Yep.
หาน
my friend
she want you to talk to Jin Jinjo about you know
อืม
Where he's if he want to go to Australia, what flight he have to take and
Well, the,
from where to where?
yeah, if you want to go to Australia, it, Australia's very big. So if you want to go to Melbourne, it's more than two thousand eight hundred kilometers from where we live.
Very far.
Yeah, yeah, very far. So if if I know which part of Australia you want to go to, I can give you advice on how to get there. So do you want to come to our house in Queensland? Would you like to come? Then the easiest way probably is you can get direct flight from Singapore to Cairns. Yeah, Cairns is one and a half hour drive from my house. Yeah, easy. Nice drive, mountain, beautiful. Yeah, so if you come there, I pick you up. Come and stay. Definitely.
อ๋อถ้าจะไปต้องไปลงสิงคโปร์แล้วก็นั่งเครื่องต่อที่แคนแล้วมันแคนมันห่างจากบ้านเขาชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาบอกเขาไปรับได้ถ้าจะมา
อ๋อแล้วค่าเครื่องโทรถามเขาว่าค่าเครื่องแพงไหมถามถามมา
I'm not sure. For us to fly, we fly to Melbourne first so we can catch Thai Airways because from Cairns, no, no Thai Airways. So Melbourne, Sydney, Brisbane is Thai Airways. So we fly to Melbourne. It costs us four hundred and fifty dollars return. And then from Melbourne to Bangkok was nine hundred and fifty dollars. So uh, that's like twenty thousand.
All all together with the
Or ah,
สองหมื่นดอลลาร์
yeah
twenty-five thousand
อืม
yeah
altogether.
สองหมื่นห้าพันดอลลาร์
สองหมื่นห้าพันดอลลาร์ไม่เอาเงินไทยคิดเป็นเงินไทยเดี๋ยวลูก
สองหมื่นห้าพันบาท
อ่าสองหมื่นห้าพันบาทสองหมื่นห้าพันบาทไปกลับคนหนึ่งก็ ตกห้าหมื่น
I think our ticket was not a nine
แล้วหลานๆเนี่ยได้ ได้หลานหลาน
Our ticket was thousand something.
เนี่ยหลานหลานแล้วพี่ชายได้ไปยังบ้างยัง
No, it's
ยังไม่ได้ไปค่ะ
that's
เราไปพร้อมกันเลยไหมเก็บตังค์ก่อนคนละ คนละห้าหมื่น
ours was, ours was less than a
อืม
ไป ไปกลับห้าหมื่น
thousand, and that's why they only gave us the twenty kilos.
ไปกลับอ่าสองหมื่นห้า
ไปกลับสองหมื่นห้า
เอาถาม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามมอเตอร์ไอทางเรียบกับวิบากอะไรขี่ยากให้กินเขาถามเป็นภาษาอังกฤษให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ
เอ่ อ
ถามว่าอะไรคะ
วิบากกับโดดกับทางเรียบ racing อันไหนขี่ยากกว่าอ่าถามถามเขาให้อืม
ให้ถาม
หนูอะถามแฟนหนู
ถามว่าทางเรียบ like you know like a flat landing and like you know and
อ่าเนี่ย
Where?
motocross and racing อันไหนยากอ่า
racing, which one which one is harder?
For for what? For flying?
ไอ
เอ่อ motocross and racing.
For flying?
อืม
Sorry?
Motocross or racing,
Oh,
Yeah.
which one is harder?
to me, you're already an expert motocross, so I think the road bike is more difficult, yeah?
เขาบอกว่าทางเรียบน่าจะยากกว่า
เนี่ยเหรอ
So more technical.
อืม
เขาบอกใช้เทคนิคเยอะกว่า
น่าถ้า ถ้าเออเทคนิคเยอะกว่าถ้าอ่าถ้านาย คิดว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้ชินโจนายจะเป็นสปอนเซอร์วิบากหรือทางเรียบ
So if you are if you want to sponsor for him, which which one you want to sponsor? Like uh the motocross or the racing?
I, I think I enjoy watching motocross.
อ่าเขาชอบมอเตอร์ครอส
เขาชอบดู
อ่าแต่ว่าอันนี้พูดเล่นนะไม่ใช่ว่านั่นหรอกเพียงแต่อยากสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
Motocross is more fun.
ไม่ใช่เรื่องจริงเออ
Yeah, yeah. Because you're flying, your your berms, your
อืม
อื
everything.
มใช่ Which
อันนี้
Uh,
which one is more dangerous, you think, the the
อืม
well, they're both dangerous because you can get killed in motocross and you can get killed on a road bike.
racing or the
เนี่ย
อื
Both
ม
ก็บอกเหมือน
dangerous.
เขาบอกสามารถตายได้เหมือนกัน
กัน
อ่า
ใช่ ใช่ทั้งสองอย่างอันไหนก็
อ่า วันนี้เราวันนี้ผมจะสอนเพื่อนผม beautiful ภาษาไทยว่าบักคุ้ย อาสปิกไทยบักคุ้ย
Pakway.
beautiful อาตู้บักคุ้ย
Atu, pakway.
อาตู้บักคุ้ยตู้บักคุ้ยเอ้ย
<laughs> You can edit that later.
ขอขอสองครั้งตู้
Two.
บักคุ้ย
Pakway.
อ่าวันตู้
Two, pakway.
อ่า
Two, pakway.
ตู้บักคุ้ย beautiful ตู้เป็นคน beautiful
ยกมือไหว้ด้วยขอโทษ
รู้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 เห็นขำเลยรู้เลย วันนี้เรามาเจอเพื่อนโอ้หลายนั่นแหละหลายปีนะแต่ว่าอันนี้เป็นไม่ได้ด่าเพื่อนอะไรก็เป็นการคบกันมาสิบกว่าปีบินด้วยกันอะไรด้วยกันกินนอนด้วยกันก็โอเคนะสวัสดีครับเข้ากล้องหน่อยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวโดนกระทืบ
อืม <laughs> เขาไม่กล้ากระทืบพ่อหรอก
ชินโจชอบแบบไหนมากกว่าชินโจระหว่างมอเตอร์คอร์สกับ racing ชอบแบบไหนมากกว่า
อันนี้ครับ
ไม่รู้ว่าได้หมดเลย
ได้
อืม
ชอบทั้งสอง
ชวนไปเป็นพารามอเตอร์ด้วยไหม
เก่ง
ได้ข่าวอะได้ข่าวพี่พี่ทุยผมได้ข่าวครูอำนาจแพ้หมอครูแกะไหนๆเฮียมาก็ไม่อยู่ด้วยแล้วบอกชีวิตไม่มีอะไรหรอกรวยไปกันตรงนั้นสุดท้ายก็ทิ้งไว้มีแต่นะเท่าฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ข่าวว่าจะพาน้องวิวไปออสเตรเลียไปหาเพื่อนแสนหนึ่งที่เยอะแยะเป็นร้อยร้อยไร่ต่างจังหวัดก็ไปขายบ้างก็พากันไปเที่ยวบ้างนะหยุดเงินอยู่งานโอเคนะฝากบอกกันหน่อยเถอะคุ้มนะฝากบอกกันหน่อย
ฝากบอกลุงหน้าด้วยว่า
อ่าอ่า
จะโดยตรงเลยพาไปเที่ยว
อ่าโอเคไหมไปหาเพื่อนไม่ต้องชวนไอ้ตู่ไปด้วยหรอกตู่บักไม่นะขออีกรอบตู่
Two, pakway.
จำได้แล้วครับท่านผู้ชมคลิปนี้เอ็มลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวสักพักเรามาถ่ายรูปหมู่ก็ยินดีมากนะครับ
Two.
วันนี้นะครับตู้ซอยเออไม่เป็นไรเขาหัวก็ดีมากเลยนะตอนนี้เพื่อนผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบสอง
หกสิบสอง
ค่ะ
ผมถามอะไรก่อนที่จะจบคลิปนี้ได้ไหม เขายังเตะเตะปี๊บดังอยู่ไหมครับ อันนี้ถามจริงๆผมอยากรู้มากเลย เขาเตะ
พูดภาษาอังกฤษมัน
ดังไหมครับ
ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเขาเตะปี๊บสักทีเหรอ
ยากนะพ่อรู้ไหม
อ่า โอ้โหเขาเรียกว่าสำนวนเปรียบเปย เพื่อนผมยังเตะปี๊บดังอยู่ไหมหกสิบสองแล้วนะ My friend you I like อืม
เตะปิ๊บเตะปิ๊บ
เอาไหมเตะเตะปี๊บไหมไหมตู้ไหมตู้สาธิตนะ you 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 เนี่ย you strong ไหม you โอเคไหม you strong ไหม
Want me to do?
Uh, are you still strong?
อ่าเย่
You still can kick?
Oh, นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเค very good เขายังแข็งแรงอยู่เขายังแข็งแรงอยู่ครับโอเค very good เพื่อนโอเคคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงนี้บ๊ายบาย
Bye bye.
YouTube เจอกันที่ YouTube ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
Bye.
ขอบคุณอาจารย์ทุยเดี๋ยวเจอกันที่อ่า เขาเรียกว่าแต่งงานเสร็จเขาเรียกไปทำอะไร
ออสเตรเลียออสเตรเลีย เมลี่
ไม่แต่งงานเสร็จเขาพากันไปตรงนี้
มา
ฮันนีมูน
น่านูน
อ่า no ยังไม่แต่งงาน ยังไม่แต่งงานเขาเรียกยังไม่แต่งงานบอกเขาว่าไง
Still not married.
เย่เย่
Ah, must be coming soon.
อ่า มาซีกันเฉยๆพูดดิซีกันเฉยๆ speak speak ไทย speak ไทยซีกันเฉยๆยังไม่แต่งงาน ซีซี
You must get one of these.
<laughs> พอแล้วเดี๋ยวช่องบินช่องบิน <laughs> โอเคโอเคไปนะโอเคไปฮันนีมูนนะ ไม่เว้นฮันนีมูน
Yeah, long honeymoon.
เย่ ภาษาอีสาน ภาษาอีสาน เมื่อกี้เป็นคำสุภาพนะคุณไม่รู้อะไรอืม
ตีกันเฉย
อ่า หูจักไหมสิ โอเค บินแน่ๆ